สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่อ่าใกล้ตัวหลายๆ คนเลยนะครับ ก็คือเรื่องธุรกิจครอบครัวในเมืองไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะครับ ทั้งบทความผลสำรวจ หรือแม้แต่กระทู้พูดคุยต่างๆ เนี่ยพบว่า เออ ธุรกิจในไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นธุรกิจครอบครัว
โห เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่มันน่าสนใจ หรืออาจจะน่าตกใจนิดๆก็คือมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ที่สามารถส่งต่อไปถึงรุ่นที่ สี่ ได้
ห้าเปอร์เซ็นต์น้อยมากจริง ๆ ค่ะ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้เยอะเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมทายาทรุ่นใหม่หลายคนถึงเลือกทางอื่น หรือแบบว่าไม่ได้อยากสานต่อ แล้วธุรกิจครอบครัวเองเนี่ยกำลังเจอกับความท้าทายอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าขบคิดจริง ๆ นะคะ ซึ่งปัจจัยเบื้องหลังเนี่ยเอ่อมันก็ซับซ้อนหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องส่วนตัว ความคาดหวังของตัวทายาทเอง แล้วก็เรื่องโครงสร้างภายในธุรกิจที่อาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเท่าไหร่ แล้วก็แน่นอนคือความแตกต่างทางความคิดระหว่างรุ่นเนี่ยชัดเจนมาก
เหมือนมาจากคนละโลกกันเลยบางที
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะปมเรื่องพวกนี้กันค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งทายาทกันก่อนเลย ข้อมูลหลาย ๆ ที่ชี้ว่าเหตุผลหลัก ๆ ที่คนรุ่นใหม่เอ่อไม่อยากสานต่อกิจการเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ชอบตัวธุรกิจนะ แต่หลายครั้งเขารู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับคุณค่าหรือเป้าหมายชีวิตส่วนตัวของเขา ที่มันอาจจะต่างไปจากรุ่นพ่อแม่
อืม อันนี้เข้าใจได้เลยค่ะ
บางคนก็มองว่าธุรกิจมันดูเก่าไปแล้ว ขาดนวัตกรรม หรือแบบไม่มีพื้นที่ให้เขาได้แสดงฝีมือในแบบที่เขาอยากทำ
เห็นด้วยมากๆค่ะ แล้วก็มีอีกมุมนึงนะคะ คือการที่เขาเห็นภาพความเครียด ความเหนื่อยยากของรุ่นพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มันก็ทำให้เกิดคำถามในใจนะว่า นี่คือชีวิตที่เราอยากได้จริง ๆ หรอ
อ่า ใช่ใช่
ประกอบกับพอมีความคิดวิสัยทัศน์ที่ต่างกันอย่างที่ข้อมูลก็ชี้ตรงกันหลายแหล่งเลยว่า คนรุ่นใหม่อาจจะอยากลองอะไรใหม่ ๆ ที่มันอาจจะเสี่ยงขึ้น หรือเน้นเรื่องความยั่งยืนมากขึ้น แต่พอเสนอไปแล้วอ่าไม่ได้รับการยอมรับ หรือโดนมองว่าเพ้อฝัน มันก็ทำให้รู้สึกเหมือนไอเดียฉันไม่มีค่าเลยเหรอ ถูกปิดกั้นไปหมด
มีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนด้วยใช่ไหมครับ ที่แบบบทบาทพ่อแม่ลูกที่บ้าน พอก้าวเข้าออฟฟิศมันกลายเป็นเจ้านายลูกน้องไปซะงั้น
โอ้โห อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ
มันคงอึดอัดน่าดูเลยนะครับ บางทีก็เหมือนถูกคาดหวังหรือโดนกดดันไกลๆ ว่ายังไงก็ต้องรับช่วงต่อไม่มีทางเลือกอื่นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นนั้นมันก็ไปเชื่อมกับอีกเรื่อง คือความกังวลเรื่องการพิสูจน์ตัวเองด้วยนะ คือถ้าเข้าไปทำแล้วมันพลาดขึ้นมาเนี่ย อาจจะโดนมองหนักกว่าคนนอกอีก เพราะเหมือนมีแต้มต่ออยู่แล้วไงคะ
อ่ จริงด้วย
แต่พอทำได้ดีก็อาจจะมีคนมองว่าอ๋อก็เพราะโชคช่วยไม่ใช่ฝีมือจริง ๆ หรอก อะไรแบบเนี้ยค่ะ แรงกดดันมันเยอะกว่าปกติค่ะ
แผนส่งต่อที่ชัดเจนมาก ๆ อันนี้ผมเห็นข้อมูลจาก พี ดับเบิลยู ซี นะครับ บริษัทที่ปรึกษาใหญ่เลย เขาบอกว่าธุรกิจครอบครัวเกินครึ่งน่ะไม่มีแผนสืบทอดตำแหน่งที่เป็นรูปธรรมเลย
โอ้ เกินครึ่งเลยเหรอคะ
ครับ หลายครั้งคือคิดว่า เออ รู้ๆกันอยู่แล้วแหละ หรือไม่ก็แบบปล่อยให้ไปตกลงกันเนนปอนใกล้ๆ ซึ่งพอถึงเวลาจริงมันก็วุ่นวายกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาเลย
แน่นอนค่ะ แล้วก็ปัญหาคลาสสิกที่แก้ไม่ค่อยตกเลยก็คือความขัดแย้งภายใน โดยเฉพาะเรื่องการจัดการทรัพย์สินส่วนกลาง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากงสีนะคะ
กงสีคำนี้ได้ยินบ่อยมาก
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนเป็นกองทุนกลางหรือทรัพย์สินหลักของครอบครัว ถ้าไม่มีระบบการบริหารจัดการที่ดีพอ ที่มันเป็นธรรม โปร่งใสแล้วก็ชัดเจนเนี่ย กงสีเนี่ยแหละค่ะ จะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งใหญ่ได้เสมอเลย
แล้วทางแก้พอจะมีไหมครับ
ก็มีเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้เยอะนะคะ คือการทำธรรมนูญครอบครัว หรือ Family Constitution ขึ้นมา ที่ตกลงกติกาต่างๆ ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลย อันนี้ช่วยลดปัญหาได้มากค่ะ
อ๋อ การมีกติกาที่ชัดเจน เข้าใจตรงกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องการบริหารคนล่ะครับ ที่บางทีเอ่ออาจจะเน้นใช้คนในครอบครัว เครือญาติ มากกว่าดูที่ความสามารถจริง ๆ อันนี้มันส่งผลเสียยังไงบ้างครับ
ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ กับความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจนะคะ ถ้าตำแหน่งสำคัญสำคัญไม่ได้ถูกดูแลโดยคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนั้นจริง ๆ แต่เป็นเพราะว่านามสกุลเดียวกันหรือเป็นญาติกัน มันก็ยากนะคะที่ธุรกิจจะโตได้เต็มที่
อืม จริงครับ
การเปิดรับมืออาชีพจากข้างนอกเข้ามาช่วย หรือแม้แต่การกำหนดเกณฑ์ประเมินผลงานของคนในครอบครัวให้มันเหมือนกับพนักงานทั่วไปเลยเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะในยุคนี้
อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยผมว่าคือความรู้ความเข้าใจเรื่องการเงินนะครับ คนที่จะมารับช่วงต่อนี่ต้องอ่านงบการเงินเป็น เข้าใจเรื่องภาษี บริหารเงินสดได้
สำคัญมากค่ะ
ไม่งั้นก็เหมือนขับเรือแต่ไม่มีเข็มทิศไม่มีแผนที่เลย อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เห็นชัดเลยนะครับ ธุรกิจที่การเงินไม่แข็งแรง หรือบริหารไม่เป็นระบบพอเนี่ยก็ล้มหายไปเยอะเลย
จริงค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนะคะ อีกมิติที่สำคัญมากเลยคือเรื่องความแตกต่างระหว่างรุ่น หรือ generational gap ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ
อ่าใช่ครับ
คือคนรุ่น Baby Boomer ที่เขาอาจจะสร้างตัวมาในยุคที่เศรษฐกิจกำลังบูมมากๆ เนี่ย เขาก็อาจจะมีมุมมองต่อความสำเร็จ ความมั่นคง หรือการทำงานหนัก ที่มันต่างไปจากคนรุ่น Gen Y หรือ Gen Z ที่โตมากับโลกที่มันผันผวนกว่า ความเหลื่อมล้ำสูงกว่า แล้วก็ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นไปหมด
หมายความว่าคนรุ่นก่อนอาจจะเชื่อในสูตรสำเร็จเดิมๆว่าขยันเข้าไว้เดี๋ยวก็รวยเอง เพราะเขาเห็นโอกาสมันอยู่ตรงหน้าเขาในยุคนั้น
ประมาณนั้นค่ะ
แต่คนรุ่นใหม่อาจจะมองว่า เฮ้ย แค่ขยันอย่างเดียวมันไม่พอแล้วมั้ง ในยุคนี้โครงสร้างสังคม ระบบเส้นสาย หรือจังหวะเวลาโชคมันก็มีผลกับความสำเร็จเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ตัวเราเพียว
ถูกต้องเลยค่ะ มุมมองต่อคำว่างานกับชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะมาก คนรุ่นใหม่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่อง work life balance มากขึ้น ความหมายของงานที่ทำหรือว่างานนั้นมันสร้างผลกระทบที่ดีต่อสังคมหรือเปล่า มากกว่าจะมองแค่เรื่องตัวเงินหรือตำแหน่งเพียงอย่างเดียว
ๆ ซึ่งแนวคิดพวกนี้ก็อาจจะไปขัดกับค่านิยมเดิมๆของธุรกิจครอบครัว ที่อาจจะเน้นการทุ่มเททุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อกิจการเท่านั้น
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดความตึงเครียดขึ้นได้
ฟังดูแล้วการส่งต่อธุรกิจครอบครัวนี้มันซับซ้อนกว่าแค่การเปลี่ยนมือผู้บริหารจริง ๆ นะครับ มันโยงไปถึงความฝันส่วนตัวของแต่ละคน ความสัมพันธ์ที่มันละเอียดอ่อน การจัดการความขัดแย้ง และก็เรื่องการเตรียมตัวของทั้งสองฝั่งเลย ทั้งคนที่จะส่งมอบ และก็คนที่มารับช่วงต่อ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดที่ข้อมูลจากแทบทุกแหล่งชี้ตรงกันเลยนะคะ คือการวางแผนอย่างเป็นระบบค่ะ ทั้งแผนการสืบทอดตำแหน่งที่ชัดเจน การบริหารจัดการกงสีให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้ การมีเกณฑ์ในการเอาคนเข้ามาทำงานที่ชัดเจน โดยเน้นความสามารถเป็นหลัก แล้วก็การเสริมสร้างความรู้ทางการเงินให้กับผู้บริหารรุ่นต่อไปด้วย อันนี้ขาดไม่ได้เลย การมีธรรมนูญครอบครัวก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ช่วยให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมมิติเรื่องความแตกต่างทางความคิดระหว่างวัย ที่นับวันจะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ การสื่อสารทำความเข้าใจมุมมองที่ต่างกันนี่สำคัญมากๆเลย เพื่อจะหาจุดร่วมกันให้ได้ แล้วพาธุรกิจเดินหน้าต่อไป
ถูกต้องค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเราจะลองเปรียบเทียบธุรกิจครอบครัวเหมือนกับบ้านหลังเก่าแก่หลังหนึ่งที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ในยุคที่สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงรุนแรง พายุเศรษฐกิจพัดแรงขนาดนี้คำถามสำคัญที่อาจจะอยากชวนให้คิดต่อนะคะก็คือ เราจำเป็นต้องรื้อโครงสร้างของบ้านหลังนี้ใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าแค่ปรับปรุงการตกแต่งภายในให้มันดูทันสมัยขึ้น ก็เพียงพอแล้ว
อืมคำถามน่าคิดมากครับ
ค่ะ การปรับตัวระดับไหนที่จะทำให้บ้านหลังนี้ยังคงแข็งแรง แล้วก็ยังน่าอยู่ต่อไปได้ ท่ามกลางโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ก็ฝากไว้ให้ลองคิดกันดูค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงได้เห็นภาพรวมความท้าทายและแนวทางของธุรกิจครอบครัวกันพอสมควรเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ